ในช่วงบั้นปลายอาชีพการค้าแข้งของนักเตะคนหนึ่งนะครับจะสร้างความน่าจดจำได้มากแค่ไหน แน่นอนครับว่าบางคนก็ค่อยๆถูกลืมเลือนไปตามอายุขัยที่มากขึ้น และก็การย้ายไปลีกเล็กๆที่เหมาะสมกับสภาพร่างกายตัวเอง หรือบางคนอาจจะ retire กับทีมต้นสังกัดเลยก็เป็นได้นะครับ นี่เป็นวัฏจักรของวงการฟุตบอลมาโดยตลอด แต่สำหรับ สอง นักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคนี้อย่างคริสเตียโน โรนัลโดและก็เลโอเนล เมสซี่ในบั้นปลายอาชีพของเขานั้นแตกต่างออกไปนะครับ เนื่องจากทั้งสองคนเลือกที่จะสร้างตำนานบทสุดท้ายก่อนที่พวกเขาจะอำลาวงการนี้ไปเลโอเนล เมสซี่คว้าแชมป์โลกครั้งล่าสุดทำให้เขาไม่เหลือข้อกังขาใดๆอีกแล้วในแง่ของความสำเร็จ ส่วนคริสเตียโน โรนัลโดนั้นแม้ว่าสุดท้ายแล้วเขาจะจบกับแมนยูไนเต็ดได้ไม่ดีนัก แล้วก็ยังตกรอบฟุตบอลโลกตั้งแต่รอบก่อนรองชนะเลิศก็ตามนะครับ แต่ว่าการย้ายทีมของเขาในตลาดนักเตะเดือนมกราคมนั้น ก็ได้สร้างความฮือฮาให้กับคนทั่วโลก โรนัลโดในวัย สามสิบแปด ปีนะครับได้ตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมอัลนาเซอร์ในซาอุดิอาระเบีย โดยที่เขานั้นจะได้รับค่าเหนื่อยมหาศาลสูงถึง สองร้อย ล้านยูโรต่อปีเลยทีเดียว นั่นส่งผลให้คริสเตียโน โรนัลโดนะครับกลายเป็นนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดในโลกในทันที นั่นแสดงให้เห็นแล้วว่าแม้เขาจะอายุ สามสิบแปด ปีแล้วก็ตาม ร่างกายอาจจะไม่เหมือนเดิมอีก แต่ด้วยมูลค่าและความเป็นซูเปอร์สตาร์ของเขาก็ยังคงขายได้อยู่เรื่อยๆ สิ่งที่น่าสนใจคืออะไรคือเหตุผลที่ทำให้คริสเตียโน โรนัลโดเลือกย้ายไปเล่นในตะวันออกกลาง แทนที่จะหาทีมในยุโรป แน่นอนครับว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องเงินเพียวๆอย่างเดียวเท่านั้น แต่มันมีเหตุผลอื่นด้วยและวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาไขสาเหตุของเรื่องนี้กัน แต่ว่าก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง isoon ด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องย้อนกลับไปสถานการณ์ก่อนหน้านี้นะครับสำหรับคริสเตียโน โรนัลโดกับแมนยูไนเต็ดอันที่จริงนะครับโรนัลโดต้องการย้ายออกจากแมนยูไนเต็ดตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้ว เนื่องจากการที่ทีมปีศาจแดงไม่สามารถคว้าตั๋วไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ในฤดูกาลนี้ แต่ท้ายที่สุดนะครับด้วยเงื่อนไขต่างๆของโรนัลโดเองนั้นทำให้การย้ายทีมไม่เกิดขึ้น ทั้งค่าเหนื่อยอันมหาศาลของเขา แล้วก็สภาพร่างกายที่ไม่เหมือนเดิมทำให้ไม่มีทีมระดับท็อปของยุโรปทีมไหน มองว่าการลงทุนกับคริสเตียโน โรนัลโดณเวลานั้นเป็นเรื่องที่คุ้มค่าท้ายที่สุดแล้วนะครับโรนัลโดก็จำใจต้องอยู่กับแมนยูไนเต็ดต่อไป แต่เจ้าตัวก็ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีนักนะครับทำให้สุดท้ายแล้วบทบาทของโรนัลโดภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮากนั้นเขาเป็นเพียงแค่ตัวสำรองเท่านั้น และมันก็ยังมีดราม่าตามมาอีกมากมายนะครับให้เราเห็นอยู่เรื่อยๆ ท้ายที่สุดคริสเตียโน โรนัลโดก็ตัดสินใจทิ้งบอมใส่แมนยูไนเต็ดนะครับด้วยการไปให้สัมภาษณ์ในรายการของเพียร์ส มอร์แกน Uncensored และชำแหละอดีตทีมเก่าของเขาจนไม่เหลือชิ้นดีซึ่งการออกมาสัมภาษณ์นั้นนะครับนำมาสู่การที่แมนยูไนเต็ดและโรนัลโดต้องแยกทางกันอย่างไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่ ปัญหาที่ตามมาก็คือ แล้วสถานีต่อไปของคริสเตียโนโรนัลโดจะเป็นที่ไหนกันแน่ ซึ่งอันที่จริงนะครับโรนัลโดเองก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนมากๆ เขาต้องการเล่นอยู่ในทีมระดับสูงต่อไป และเรื่องเงินก็เป็นเพียงสาเหตุรองเท่านั้นนะครับสิ่งนี้ทำให้เกิดปัญหาขึ้นตามมาอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ แม้ว่าจะมีทีมดังๆต่างๆให้ความสนใจเขาอยู่บ้าง แต่ด้วยค่าเหนื่อยจำนวนมหาศาลทำให้หลายๆทีมสู้ไม่ไหวนะครับ โดยเฉพาะช่วงวิกฤตการณ์โควิดแบบนี้ ส่วนทีมที่สู้ไหวก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นการย้ายทีมที่คุ้มค่าสำหรับการจ่ายตังค์ครั้งนี้ ในส่วนของตัวโรนัลโดเองนั้นนะครับ แม้ว่าเขาจะยอมลดค่าเหนื่อยลงมาบ้างแล้ว แต่เมื่อเทียบกับผลงานและอายุของเขา มันก็ยังสุ่มเสี่ยงและก็ยังสูงไปอยู่ดี สิ่งนี้นะครับทำให้จอร์จเมนเดส เอเย่นต์ของคริสเตียโนโรนัลโดต้องปวดหัวอยู่ไม่น้อยในการหาทีมใหม่ให้กับตัวลูกค้าของเขานะครับ ก่อนที่มันจะจบลงด้วยการย้ายไปร่วมทีมอัลนาเซอร์ด้วยค่าเหนื่อยมหาศาล คำถามคือเฮ้ยทำไมโรนัลโดถึงย้ายไปเล่นในซาอุดิอาระเบีย ทั้งที่เขาก็ชัดเจนมากๆว่าต้องการเล่นในลีกระดับสูงต่อไป ซึ่งสำหรับลีกซาอุดิอาระเบียนั้นอยู่ห่างไกลจากคำว่าระดับสูงอยู่พอสมควรเลยทีเดียว อันที่จริงแล้วก็มีเหตุผลที่สามารถสนับสนุนการตัดสินใจของโรนัลโดได้อยู่บ้างนะครับ โดยที่หลักๆแล้วก็คือเรื่องของค่าเหนื่อยมหาศาลในครั้งนี้ แม้ว่าเงินอาจจะไม่ใช่ปัจจัยหลักก็จริง แต่มันก็มหาศาลเกินกว่าที่จะปฏิเสธได้ ซึ่งการที่ค่าเหนื่อยของเขาสูงที่สุดในโลกจากการย้ายทีมครั้งนี้เองนะครับ มันก็แสดงถึงตัวมูลค่าในตัวคริสเตียโนโรนัลโดให้ชัดเจนนะครับว่าเขายังคงเป็นผู้เล่นที่ยังได้รับการจับตามองจากทั่วโลกอยู่นะครับ เป็นการเพิ่มมูลค่าให้ตัวเองด้วย เพราะฉะนั้นนะครับเม็ดเงินมหาศาลที่โรนัลโดได้รับมันไม่ได้ส่งผลในแง่ของรูปธรรม แต่มันส่งผลในแง่ของนามธรรมมากกว่า สิ่งสำคัญที่โรนัลโดคิดอาจจะไม่ใช่ว่าเขาได้เงินมากเท่าไหร่แต่เป็นการสื่อให้เห็นว่าการที่เขาเป็นนักเตะที่ได้ค่าเหนื่อยเยอะที่สุดในโลกครั้งนี้ แสดงออกตัวตนว่าเขาคือใครมากกว่า นักเตะที่เก่งที่สุดในโลกที่ได้ค่าเหนื่อยสูงสุดในโลก นี่อาจจะเป็นสิ่งที่คริสเตียโนโรนัลโดต้องการก็เป็นได้ เขาต้องการแสดงให้โลกเห็นนะครับ แม้ว่าเขาจะอายุ สามสิบแปด ปีแล้ว เขาก็ยังมีสักทีมบนโลกหนึ่งที่พร้อมจะทุ่มค่าเหนื่อยมหาศาล จ้างเขาไปเล่นโดยยอมจ่ายเงินเป็นสถิติโลกอีกด้วย ซึ่งมันอาจจะดีกว่าที่เขายอมลดค่าเหนื่อยตัวเองไปเล่นให้กับสักทีมหนึ่ง อย่างไรก็ดีอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้โรนัลโดเลือกย้ายไปซาอุดิอาระเบีย นั่นก็คือเงื่อนไขในสัญญาที่เปิดช่องต่างๆไว้มากมาย ยกตัวอย่างเช่น มีการเปิดเผยข้อมูลจากมาก้านะครับ สื่อดังจากสเปนระบุเอาไว้ว่า ณ เวลานี้ซาอุดิอาระเบียกำลังจะยื่นประมูลสิทธิ์ในการเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกในปี สองพันสามสิบ ร่วมกับอียิปต์และกรีซนะครับ โดยที่สัญญาของโรนัลโดกับอัลนาเซอร์ระบุไว้ว่าหลังจากหมดสัญญาจากการเป็นนักเตะแล้ว คริสเตียโนโรนัลโดจะได้รับบทบาทให้เป็นทูตของซาอุดิอาระเบียในการโปรโมทเพื่อยื่นสิทธิ์ในการเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลก ซึ่งอันที่จริงแล้วลีกซาอุดิอาระเบียนั้นอาจจะไม่ใช่ลีกระดับสูงของโลกฟุตบอลสักเท่าไหร่นะครับ พวกเขาอยู่ในช่วงที่ต้องการยกระดับคุณภาพด้านฟุตบอลในประเทศของตัวเขาเองการที่มีนักเตะระดับโรนัลโดมาลงเล่นและเป็นทูตให้มันจะช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์ที่น่าเชื่อถือพอสมควรนะครับทำให้ประเทศของเขาได้รับหน้าที่ในการเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกก็เป็นได้ ส่วนตัวของโรนัลโดเองนั้นนะครับการได้รับเกียรติแบบนี้ทั้งค่าเหนื่อยมหาศาลและบทบาทหลังจากแขวนสตั๊ดก็ดูเป็นอะไรที่คู่ควรกับฐานะของเขาดีและที่สำคัญนั้นความฝันในการไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกของโรนัลโดก็ยังไม่ปิดประตูซะทีเดียวมาก้ายังเปิดเผยอีกว่าในสัญญาของโรนัลโดครับระบุเอาไว้ว่าหากนิวคาสเซิลได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าคริสเตียโนโรนัลโดยังสามารถย้ายทีมแบบยืมตัวไปเล่นให้กับนิวคาสเซิลได้โดยที่ค่าเหนื่อยยังคงเท่าเดิมพอทั้งอัลนาเซอร์และนิวคาสเซิลยูไนเต็ดต่างก็มีกองทุนเพื่อการลงทุนสาธารณะของซาอุดิอาระเบียหนุนหลังอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นนะครับหากว่าสัญญาดังกล่าวเป็นความจริงก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่คริสเตียโนโรนัลโดจะเลือกย้ายไปเล่นให้กับอัลนาเซอร์แบบนี้เพราะนี่คือสัญญาที่โรนัลโดได้เปรียบสุดๆเลยนะครับทั้งเรื่องการเงินทั้งเรื่องสถานะและที่สำคัญเขายังคงมีโอกาสได้กลับไปเล่นฟุตบอลระดับสูงในยุโรปได้อยู่ดีเรียกได้ว่าคงมีนักฟุตบอลไม่กี่คนบนโลกนี้หรอกครับที่จะได้รับเกียรติขนาดนี้แน่นอนครับว่าข่าวการย้ายทีมของโรนัลโดครั้งนี้กลายเป็นข่าวใหญ่ระดับโลกอย่างไม่ต้องสงสัยเลยและกลายเป็นมีมล้อเลียนว่อนเน็ตว่าเมสซี่ชูถ้วยแชมป์โลกส่วนโรนัลโดชูเสื้อใหม่กับลีกซาอุหรือโรนัลโดย้ายไปลีกซาอุเพราะว่าอยากชนะเมสซี่นะครับเนื่องจากเมสซี่แพ้ซาอุดิอาระเบียในฟุตบอลโลกซึ่งเรื่องนี้ก็กลายเป็นไวรัลทั่วโลกนะครับขำๆกันไปแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับหากเรามองอีกมุมนึงการที่โรนัลโดเลือกย้ายไปเล่นในซาอุดิอาระเบียด้วยสัญญามหาศาลขนาดนี้อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดและฉลาดที่สุดของตัวโรนัลโดก็ได้นะครับลองคิดดูนะครับว่าจะมีนักเตะสักกี่คนที่จะมีสัญญาแบบนี้ได้แสดงว่าโรนัลโดยังถูกมองว่าเป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่อยู่เหมือนเดิมแม้ว่าผลงานของเขาจะ drop ลงไปก็ตาม อย่างที่เรารู้กันนะครับว่านิสัยของคริสเตียโนโรนัลโดนั้นเขาต้องการผู้ชนะตลอดเวลาครับไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามเขาต้องการเป็นอันดับหนึ่งเสมอในฤดูกาลนี้เราจะเห็นได้ว่าผลงานของเขาตกลงไปอย่างมากนะครับในสนามเขาดูจะเป็นแค่เศษซากของอดีตที่ไม่มีใครกล้าลงทุนอีกแล้วไม่มีทีมไหนอยากจะเอานะครับอยากจะค่าเหนื่อยมหาศาลเพื่อเขาอีกต่อไปแต่การที่โรนัลโดตัดสินใจเลือกย้ายไปเล่นในซาอุดิอาระเบียส่วนหนึ่งเชื่อว่าเพราะเขาเองต้องการจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่ามันไม่จริงเลยนะครับที่ว่าไม่มีใครต้องการเขาแล้วการที่อัลนาเซอร์ยอมทำตามเงื่อนไขทุกอย่างที่โรนัลโดเรียกร้องแบบนี้นะครับแสดงว่าจริงๆแล้วตัวโรนัลโดก็ยังคงมีมูลค่ามากพอที่พวกเขากล้าลงทุนและมันก็เป็นจริงอย่างที่ว่านะครับเพียงแค่เปิดตัวอย่างเป็นทางการยอดขายเสื้อของเขากับสโมสรใหม่ก็หมดลงอย่างรวดเร็วและมันทำให้คนทั้งโลกรู้จักอัลนาเซอร์อีกด้วยสำหรับสโมสรอัลนาเซอร์แล้วนะครับนี่คือการลงทุนที่คุ้มค่าพอที่พวกเขาจะยอมจ่ายและท้ายที่สุดนะครับถึงแม้ว่าผลงานของโรนัลโดในช่วงที่ผ่านมาจะตกลงไปอย่างมากและเขาคงไม่ใช่นักเตะที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเหมือนตอนหนุ่มๆอีกแล้วแต่แน่นอนครับเราเองก็ไม่ควรปฏิเสธความยิ่งใหญ่ของเขาเช่นกันสำหรับเลโอเนลเมสซี่นะครับเขาคือนักเตะที่มีปัญหาเรื่องของร่างกายมาตั้งแต่เด็กนะครับและเขาก็ต่อสู้มาจนถึงทุกวันนี้จนกลายเป็นนักเตะที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดเท่าที่โลกนี้เคยมีมาส่วนโรนัลโดเองนะครับเขาอาจจะไม่ได้มีพรสวรรค์เท่าเลโอเนลเมสซี่ไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่าเลโอเนลเมสซี่แต่เส้นทางชีวิตของเขารวมไปถึงสิ่งที่เขาได้สร้างเอาไว้มันกลายเป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลไปแล้วและจนถึงวันนี้นะครับเขาได้กลายเป็นนักเตะที่ได้ค่าเหนื่อยสูงที่สุดในโลกและความสำเร็จต่างๆที่เขาทำมาตลอดชีวิตทั้งกับสโมสรที่เขาอยู่และรางวัลส่วนตัวของเขา มันก็เพียงพอที่จะบอกเราได้แล้วว่าคริสเตียโน่ โรนัลโด้คือนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอีกหนึ่งคนบนโลกใบนี้ที่เคยมีมาเช่นเดียวกัน ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง isoon ด้วยนะครับ สวัสดีครับ